เดียวให้จบเนี่ยแต่รู้สึกว่ามันต้องหลายรอบ <laughs> อะไรวะ นะฮะไปพูดอะไรผิดหรือเปล่าวะเนี่ย นะฮะ อ่ะกลับมาแล้วนะฮะอ่ะวันนี้แถมให้นะครับอยู่ดึกนิดนึงนะ เนอะเป็นเรื่องที่ใครไม่อยากให้รู้หรือเปล่าวะ <laughs> อ่ะไปกันต่อนะฮะ นะเมื่อกี้มันหายแป๊บหนึ่งอย่าไปตกใจ นะ หลังๆนี่พูดอะไรที่มัน เนาะ ไม่ไปโดนไปอะไรใครเขาหรือเปล่า นะฮะ อ่ะกลับมาแล้ว เนอะ นะครับโอ้ยเอากลับมา เมื่อกี้มันถึงตรงไหนนะเดี๋ยวผมเตรียมกระดานไว้ด้วยดีกว่านะ ก็ต้องไปดูประกอบกันไปแล้วกัน <laughs> ประกอบกันไป ไม่รู้ว่าเรื่องอะไรนะฮะเนี่ย นะฮะมันเรื่องอะไรวะ ไม่เป็นไรฮะไม่เป็นไรเราพูดซ้ำได้ แต่พอเห็นตัวอย่างเนาะเราพอเห็นตัวอย่างแต่ว่า ได้เดี๋ยวเรากลับมา ใครกลับมาแล้วส่งเสียงส่งสัญญาณได้นะครับ กำลังคุยแบบ มันกำลังถึงเรื่องเลยเฮ้ย ขี้เกียจเล่าใหม่เนี่ยนะ <laughs> เกิดอะไรขึ้นวะ ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ ปกติก็รันปกตินะ เดี๋ยวนี้ นะฮะมีนั่นใหม่เอามาเริ่มใหม่ เอาใหม่กดไปแล้วนะอันนี้กดไปแล้วนะเพราะฉะนั้นเราอยากจะโปะเราอยากจะอะไรมันก็ทำได้ใช่ไหม นะครับ อ๋อไม่เป็นความลับใช่ไหมมันเป็นความลับสวรรค์เหรอนะฮะผมถึงบอกไงว่า เฮ้ย ที่บอกกันว่ารีบกู้รีบผ่อนน่ะเฮ้ยมันจริงๆมันจะไม่จำเป็นก็ได้เนาะ ในมุมผมเชื่อว่าในอนาคตผมเล่าเรื่องเรื่องหนึ่งให้ฟัง ประเทศที่พัฒนาแล้วหลายประเทศนะครับเขาเริ่มไม่ซื้อบ้านเนาะ เพราะว่าผมไม่รู้ว่าใครเป็นคนปลูกฝังว่าจะต้องมีบ้านเป็นของตัวเองแต่ก็ไม่ได้ผิดนะถ้าเรามีกำลังเราก็ซื้อเถอะครับไม่เป็นไร นะแต่ว่าการจะซื้อเนี่ยต้องดูกำลังเราเป็นที่ตั้งเลย เนอะบางทีเรารีบซื้อบางทีซื้ออายุน้อยอย่างเงี้ยแล้วที่มีเห็นสอนกันว่ารีบซื้อตอนอายุน้อยๆเพราะมีกำลัง เนอะมันอาจจะเหนื่อยไปก็ได้เนอะซื้อเมื่อพร้อมดีกว่าซื้อเมื่อพร้อมมันดีที่สุดนะฮะเพราะฉะนั้นต้องดูแล้วก็ประเมินนะครับว่ามันเป็นยังไงนะฮะเอาล่ะแต่เห็นแล้วเนาะนะครับอ่ะกลับมาใหม่ <laughs> อะไรวะอ่ะ นะเอามาใหม่ นะงั้นเรามากดพร้อมๆกันอีกทีหนึ่งก็ได้นะครับ นะถ้าเกิดว่าใครที่เข้ามานะกลับไปที่ Financial Calculator อีกครั้งหนึ่งนะฮะ ก็เนี่ยเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่าทำไมเขาถึงให้เราลดแต่ดอกเบี้ยโทษทีฮะทำไมเขาให้พักต้นได้แล้วจ่ายดอกเบี้ยอะไรเงี้ย เมื่อกี้จากที่แอปเนาะ นะฮะจากที่แอปนะถ้าวันนี้นะ follow through ทีเดียวเลยตูม นะเข้าไปในแอปใช่ไหมเลือกอะไรเลือกตัวนี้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 นี่นี่ใช่ไหมนี่ loan calculator ใช่ไหม กด loan calculator ปุ๊บก็จะเจอ3บรรทัดแบบนี้ถูกไหม เดี๋ยวไปดูย้อนหลังในคลิปก่อนหน้าได้นะเดี๋ยวผมอาจจะตัดไว้ให้เลยก็ได้เนาะ โอเคไหม สมมุติเราใส่เหมือนเดิมนะครับกู้3ล้านนะครับอีกสักทีหนึ่งนะครับสั้นๆเร็วๆกู้3ล้าน ดอกเบี้ย 6% เนอะผ่อน30ปีใช่ไหมครับ อยากจะรู้ว่าต้องผ่อนเดือนละเท่าไหร่ก็กดปุ่มอะไร calculate ตรงนี้ใช่ไหม3ล้าน 6% 30 ปีบ้านคุณกี่ล้านคุณก็ไปเปลี่ยนตัวเลขเอาเองนะ กดปุ่ม calculate ปึ้งเข้าไป ก็จะได้ค่างวดออกมาโดยประมาณเนอะ จริงๆด้วยการที่มันเป็นผ่อนยาวมากนะครับ30 ปีเพราะฉะนั้นตัวเลขระหว่างทางอาจจะปรับได้หมดเลยยกตัวอย่างเช่นคุณไปขอกู้เนี่ยบางทีเดือนปีแรกเขาให้คุณผ่อนน้อยกว่าตรงนี้ก็ได้บางทีเขาบอกให้ผ่อนแค่ 15,000 ก่อนก็ได้ก็คือจ่ายแต่ดอกอะครับ โอเคไหมเราก็ดีใจผ่อน 15,000 เองจ่ายแต่ดอกอะครับ นะย้ำอีกครั้งหนึ่งนะบรรทัดที่1สีแดง7 1 แสนตัวนี้1แสนไม่ใช่ 17,986 บาทอันนั้นคือค่างวด monthly payment คือค่างวดบรรทัดที่2 total payment 6,475,000 ตัวนี้คือถ้ากัดฟันผ่อนแบงค์ครบ30 ปีก็จะส่งแบงค์รวมทั้งสิ้น6ล้านกว่าบาท บรรทัดที่3เพื่อความชัดเจนเห็นชัดเจนไปเลย ถูกไหมก็คือตัวดอกเบี้ยล้วนๆที่จ่ายให้แบงค์ไปคือ 3,475,000 บาทถ้าบริหารดีๆตัวนี้ควรจะกลับมาเป็นเงินเกษียณพวกคุณหรือเปล่า เนอะ นี่เงินเกษียณคุณ โอเคไหมแล้วถ้าใครอยากจะไปดูว่ามันตัดต้นตัดดอกยังไงก็กดปุ่ม amortization ซึ่งให้ดูไปแล้วถูกไหม ซึ่งลองกดดูก็ได้พอกด amortization ปุ๊บ ก็จะโชว์เลยว่า 17,000 ที่จ่ายไปในเดือนที่1จะไปจ่ายดอกเบี้ย 15,000 ตัดต้นนะครับต้นสั่นสะเทือนสั่นไหวหมดเลยเนอะ 2,900 เอง แล้วก็จะเหลือเงินคงค้างในสิ้นปีเดือนที่1ก็คือ 2,997,000 กว่าบาท ตรงนั้นก็เอาไปคิดดอกเบี้ยในเดือนที่2ได้ออกมาเป็น 14,985 โอเคไหมฮะ โอเคไหม ด้านนี้มีปุ่ม back ใช่ไหมกดปุ่ม back กลับมานะครับ อ้าวเดี๋ยวก่อนกดปุ่ม back กลับมาหน้าเดิม เราก็มาถึงบรรทัดสุดท้ายใช่ไหมในช่องที่ให้กรอกมี4ช่องใช่ไหมครับ loan amount ตัว เงินกู้ใช่ไหมครับดอกเบี้ยแล้วก็ระยะเวลาช่องสุดท้ายก็คือ extra payment per month สรุปให้ฟังอีกทีมันคือการโปะ เราจะโปะต่อเดือนเท่าไหร่ เขานัดจ่ายวันที่1ของทุกเดือนเขาเรียกเก็บ 17,000 17,900 กว่าบาท เราก็เป็นไงฮะ วันที่ 1 ที่เขานัด วันที่ 5 ที่เขานัด วันที่ 3 ที่เขานัด เราก็จ่ายเพิ่มไปอีกนิดหน่อย โดยหลักง่ายๆก่อนนะฮะ อาจจะเริ่มจากสัก 10% ก่อน เขาให้ส่งประมาณ 18,000 ใช่ไหม 17,900 นี่ก็จะ 18,000 อยู่แล้วล่ะ เราก็ใส่เพิ่มไปอีก 1,800 แต่เพื่อง่ายๆนะครับ เพื่อการคำนวณง่ายๆ ผมก็เลยให้เราทุกคนใส่ช่องที่ 4 ไป 2,000 โอเคไหม จากนั้นกดปุ่มคำนวณดูอีกครั้งหนึ่ง calculate อีกครั้งหนึ่ง ตรงนี้ โอเคไหมกด calculate ตุ้มเข้าไปปุ๊บ ก็จะเจอ 2 บรรทัดที่บอกไปใช่ไหม นี่เขียนไว้ตรงนี้เนาะ with additional payment ตรงนี้เนาะตรงนี้เนาะ ด้วยเงินที่เราใส่เพิ่มเดือนละ 2,000 เขาเรียกจ่าย 18,000 เราจ่าย 20,000 ก็จะ interest saving ประหยัดดอกเบี้ยไป 911,000 กว่าบาท แต่ดอกเบี้ยตัวนี้ผมบอกไปแล้วว่าไม่ใช่เงินที่เข้ากระเป๋า แต่เป็นเงินที่เราไม่ได้จ่ายออกไป เพราะว่าบรรทัดที่ 2 บอกว่าเราจะผ่อนบ้านหมดเร็วขึ้น 81 เดือน ปีหนึ่งมี 12 เดือน 81 เดือนก็ประมาณ 7 ปี โอเคไหมฮะ ทีนี้มาถึงตรงนี้ผมอยากให้กดตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับ ข้างล่างเนะเขียนว่า amortization อันนี้เนาะ กด amortization อีกรอบหนึ่ง เนี่ย ขวาล่างเนี่ยเนาะ พอกดเข้าไปปุ๊บ สิ่งที่คุณจะเห็นก็คือ เดือนที่ 1 คุณยังจ่ายดอกเบี้ยเท่าเดิมเนาะ คุณจ่ายเข้าไปเกือบ 20,000 บาท จากที่ตอนแรกจ่ายเกือบ18,000ถูกไหมเปลี่ยนเป็น 20,000 ดอกเบี้ยยังเท่าเดิม เพราะสูตรดอกเบี้ยคือเงินต้น ดอกเบี้ยในเดือนที่ 1 ที่มันเป็น 15,000 เพราะว่าเอา 3 ล้านตั้ง นี่คือเงินต้น คูณอัตราดอกเบี้ยคือ 6% คูณ 30 หารด้วย 365 โอเคไหม เพราะฉะนั้นส่วนที่มันไปเพิ่มคือ principal เห็นไหมเมื่อกี้เราส่งต้นแค่ 2,000 นิดๆก็กลายเป็น 4,000 กว่าบาท ก็คือ 2,000 ที่เพิ่มเข้าไปนั่นแหละ โอเคไหมฮะเพราะฉะนั้นทุกคนก็ต้องไปวางแผนกันเอง ไปวางแผนกันเอง เพราะฉะนั้นจะสังเกตได้ว่าเวลาที่เราส่งเงินค่าบ้านเนี่ย มันจะมีทั้งต้นทั้งดอกอยู่แล้ว มันเป็นโดยธรรมชาติ โดยสัญญาเนี่ย เราต้องส่งแบบเต็มทั้งชุดอย่างนี้อยู่แล้วอย่างเคสเมื่อกี้ ถ้าเมื่อกี้นะฮะ เวลาเขากำหนดส่งนะเงินงวด นะผมตีกลมๆประมาณ 18,000 เมื่อกี้ ถูกไหมฮะ 18,000 ที่เราส่งเนี่ย มันจะไปเป็นดอกเบี้ยเท่าไหร่ ต้นเท่าไหร่เนี่ย มันจะเกิดจากการคำนวณเงินคงเหลือถูกไหม แบงก์ก็จะสนใจตัวนี้ก่อน ดอกเบี้ยเนี่ยคำนวณจากเงินคงเหลือในเดือนก่อน นี่คือสิ่งที่เขาคิดก่อนนะเขาคิดถึงเป็นอันดับแรกคือดอกเบี้ยของเขา เสร็จแล้วตรงนี้เหลือเท่าไหร่สมมติเดือนที่1เนี่ย 15,000 เพราะฉะนั้นส่วนที่เหลืออีก 3,000 ก็ต้องกลายเป็นอะไรฮะ อันนี้คือเงินต้น ค่อยไปตัดเงินต้นทีหลัง โอเคไหมฮะ ตัวนี้คำนวณยังไงอ่ะผมเขียนคร่าวๆง่ายๆนะฮะก็คือเงินต้น3ล้านเนาะ คูณอัตราดอกเบี้ยเมื่อกี้ที่เราใช้คือ 6% เนาะ คูณด้วย30วันหารด้วย3 665ปกติตรงนี้เขาต้องคิดเป็นปีไงแต่ว่ามันเพิ่งเรายืมเงินก้อนใหญ่ๆก็ไปซื้อบ้านแล้วเราก็เดือนถัดมาเราก็ผ่อนทันทีก็คือเวลามันเพิ่งเดินไป30วันเห็นเขาต้องคิดดอกเบี้ย30วันก่อนแต่ดอกเบี้ยสูตรคำนวณมันเป็นปีฮะอัตราดอกเบี้ย 6% ตัวนี้มันต่อปีเพราะฉะนั้นก็คือ30หารด้วย365อย่างที่ผมบอกไงถ้าเดือนไหนมี28วันก็เป็น28หาร365 31หาร365แล้วมันก็กลายมาเป็นตัวเลขตัวนี้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาสนใจก็คืออันนี้ก่อนเป็นอันดับแรกอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเดือนนั้นนะคุณจักรพงศ์เกิดไม่ไหวผ่อนไม่ไหวเกิดปัญหาขึ้นมาคุณจักรพงศ์ก็มีสิทธิ์เลือกอันที่1ถูกไหมนี่เงื่อนไขของเขาก็คืออะไรฮะจ่ายเฉพาะดอกเบี้ยก่อน เพราะนี่คือสิ่งที่เขาสนใจเพราะเดี๋ยวต้นเราค้างอยู่3ล้านเท่าเดิมเดี๋ยวเดือนหน้าก็ดอกเท่านี้ อยู่ที่ว่าจำนวนวันต่างกันไหม30 31วันก็ต่างกันนิดหน่อย ก็มีต้นอยู่ก็เป็นอันนี้ต้นอยู่ก็คิดอันนี้โอเคไหม เนี่ยคือ มาก่อนเพราะฉะนั้นทางเลือกที่1ถูกไหมฮะเวลาเราเจรจาถูกไหมฮะก็คือพักเงินต้น แล้วก็อะไรฮะจ่ายแต่ดอกเบี้ย พักเงินต้นตัวนี้พักเงินต้นก็คือจ่ายแต่ดอกเบี้ย ก็คือนู้น ทุกเดือนเขาก็มาตั้งพักตั้งพักตั้งพักถูกไหมก็คือคิดออกมาสิเงินค้างอยู่เท่าไหร่เงินค้างอยู่3ล้าน 6% 30 วันหาร365เดือนนี้31วัน31หาร365เดือนนี้29วันว่ากันไป3เดือนที่ผ่านมามีครบทุกอย่างนะมี31มี29มี31เดี๋ยวเดือนหน้ามี30วันมันก็ใช้สูตรเนี่ยไปเรื่อยๆโอเคไหม แต่บางคนก็บอกว่าแบงค์ไม่ช่วยจริงๆแบงค์อ่ะเขาช่วยแล้ว ถูกไหมฮะอันนี้เราผมพูดเนี่ยเห็นไหมเมื่อกี้ก็ผมก็เปิดวิธีการคำนวณให้ดูแต่ผมก็ต้องบอกตรงๆว่าเขาก็ช่วยแล้วเพราะว่าจริงๆแล้วคุณต้องจ่ายเต็มเท่านี้ เพราะตัวเนี้ยเงินงวดเนี่ยมันถูกกำกับด้วยเมื่อวานพูดไปแล้วไงฮะคือสัญญา คุณเซ็นสัญญากับเขาอะจำได้ไหมล่ะเซ็นตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้และตรงนี้ ไม่เคยอ่านสัญญาเลยอะได้ยินแต่4คำเนี้ยเซ็นตรงนี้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 กูไม่ได้อ่านเลย ถูกไหมเพราะฉะนั้นเงื่อนไขคือไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเขาไม่ได้เขียนนะฮะเนื่องถ้าเกิดว่ามีวิกฤตโควิดไม่ต้องจ่ายก็ได้ ไม่มีสัญญาเขียนเลยว่า 18,000 ทุกเดือนนะจ๊ะอย่างกรณีเมื่อกี้ 18,000 ทุกเดือนนะจ๊ะ โอเคไหมเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณ ผมถึงบอกว่าเวลารัฐโทษทีฮะธนาคารเขาออกสินเชื่อเนี่ยเขาออกเพื่อสเปรดเพื่อจะช่วยคนกลุ่มที่มีปัญหาไม่ให้มาเป็นปัญหาเขา วิธีคิดเขาเป็นอย่างนี้ คนก็เลยมาบ่นว่ากูส่งปกติ กูไม่ได้อะไรเลย คำถามเราส่งปกติไหวไหมถ้าส่งปกติไหวผมแนะนำให้ไปลองเจรจาขอลดดอกเบี้ยชั่วคราว เพื่อให้เราไปเงินก็คือ เราส่ง 18,000 ไหวเราก็ไปให้เขาลดดอกเบี้ยจาก6เหลือสัก3เราจะได้เอาเงินไปตัดต้นได้มากขึ้นก็ช่วงเวลาวิกฤตผมก็อยากจะต่อรองกับคุณบ้างแต่ผมบอกเลยนะว่าไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่ามันเป็นเคส by case ถ้าคุณมีประวัติการส่งมาดีมากคุณอาจจะเจรจาได้ก็ได้เพราะฉะนั้นถ้าคุณจ่ายผมถึงบอกว่าทางเลือกที่ดีที่สุดก็คือถ้าคุณยังเป็นคนที่มีสภาพคล่องดีคุณจ่ายปกติไปก่อนช่วงนี้อาจจะยังไม่ต้องโปะก็ได้เอาแค่จ่ายปกติคุณก็ตัดต้นตัดดอกไป โอเคไหมฮะเพราะจริงๆแล้วการคำนวณจริงดอกเบี้ยช่วง2-3 ปีแรกมันไม่ใช่6หรอก ถูกไหมแล้วถ้าคนเราทำเป็นก็คือว่าพอดอกเบี้ย3ปีมันเริ่มจะลอยตัวก็รีไฟแนนซ์หรือไปขอลดดอกเบี้ยเขาเลย มันจะได้ดอกเบี้ยต่ำตลอดเวลาเพราะถ้าดอกเบี้ยต่ำตลอดเวลาแล้วโปะด้วยเนี่ยผมคิดว่า10กว่าปีอะบ้านก็เป็นของเราแล้ว10ปีเศษๆเอง ก็เป็นของเราแล้ว นะแต่ถ้าเกิดไม่รู้คุณก็ต้องคงดอกเบี้ยมาพอ3ปีปุ๊บดอกเบี้ยลอยแล้วคุณนิ่งนอนใจไม่ได้ต้องกดมันลงมา แล้วคุณก็โปะโปะโปะก็จะหมดเร็วแต่ทีนี้คนที่ไหวก็ส่งเต็มแต่ถ้าไม่ไหวคุณก็เลือก ถ้าในบางกรณีฮะดอกเบี้ยของบางคนไม่ได้สูงขนาดนี้ คุณอาจจะเลือกส่งเฉพาะดอกเบี้ย นะแล้วเงินที่ต้องจ่ายแบงก์เดือนละ 18,000 คุณก็อาจจะเหลือเงินเก็บไว้เอาไว้ทำอย่างอื่นในช่วงวิกฤตแบบนี้ ก็ถือว่าเขาช่วยในระดับหนึ่งแหละ โอเคไหมแต่ถ้าบอกว่าโอ้โหดอกกูโคตรแพงเลยไอ้โค้ด ดอกกูโคตรแพงเลยถ้าเอาแต่ดอกกูตายห่าเลยมันก็ไม่ต่างอะไรกันเท่าไหร่อ้าวเขาก็ให้เลือกทางที่2ไงถูกไหม พักทั้งต้นและดอกเลยฮะ บวกดอกไปเลย พักต้นบวกดอกไปเลยบางธนาคารเริ่มทำแล้ว รู้ไหมฮะว่าพักต้นบวกดอกเกิดอะไรขึ้น ก็ถ้าเกิดคนที่เขาจ่ายแต่ดอกอะถ้าคนเขาเลือกทางนี้เขายังต้องจ่ายดอกอยู่เลยแล้วทำไมคนคนนี้ไม่ต้องจ่ายทั้งต้นทั้งดอกแล้วพอจบแล้วจะเกิดอะไรขึ้นพอครบ3เดือน6เดือนคุณก็ต้องไปคุยกันต่ออีกครับว่าไอ้ดอกที่ตั้งพักไว้เนี่ย3เดือนที่ไม่ได้คิดเนี่ยจะเอามาจ่ายกันยังไง ก็อาจจะตัดจ่ายทีละนิดทีละนิดให้มันหมดไปกลับมาประจ่ายเป็นปกติ หรือว่าจะต้องยังไงบ้างก็ว่ากันไป โอเคไหมฮะเพราะฉะนั้นดีที่สุดคือถ้าไหวก็จ่ายตรง ถ้ายังไหวอยู่ถ้าไม่ไหวลองดูซิว่าจ่ายเฉพาะดอกเบี้ยแล้วเราเบาขึ้นไหมแล้วพอจะเอาเงินสดเก็บเข้ามือก่อนเพราะช่วงเวลาแบบนี้ไม่รู้ว่าวิกฤตจะอีกกี่เดือน หรือถ้าไม่ไหวก็เป็นไงฮะเอาวะกูไปตายเอาดาบหน้าตอนนี้กูขอสภาพคล่องก่อน กูไม่ส่งมันเลย 18,000 ตรงเนี้ยกูเก็บไว้ให้คนในบ้านกูกินก่อน เพราะฉะนั้นเวลาเราฟังนโยบายการช่วยเหลือเราอย่าไปคิดว่ามันจะได้ทุกคน มันจะช่วยได้ทุกคนมันไม่มีทางเป็นไปได้ ถูกไหมฮะเมื่อเราไม่เข้าช่องมันไม่ใช่ช่องของเราเราก็ต้องหาทางอื่น โอเคไหม นะฮะมีคนถามบอกว่าโค้ชแล้วถ้าพักไป6 เดือนแล้วเนี่ย และไอ้โควิดมันก็ยังไม่ไปทำยังไงอ่ะ เชื่อว่าถึงตรงนั้นก็ต้องมีมาตรการกันออกมาอีกให้เราเข้าไปคุยกันอีก ถูกไหมฮะทีนี้อาจจะไม่มีลดต้นลดดอกแล้วไม่มีพักต้นพักดอกนะอาจจะเริ่มให้จ่ายแต่ดอกมันก็จะมีกลไกคือกลไกมันต้องยิงเป็นระยะฮะ เราก็ไม่รู้มันจะเกิดอะไรขึ้นอยู่ดีให้เขาไปยิงแบบ2 ปีไม่ต้องจ่าย2 ปีตายคว่ำเลยแบงค์คว่ำ ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเขาก็ต้องมีมาตรการเป็นขั้นๆเป็นขั้นๆไปว่าถ้าตรงนี้แล้วมันดีขึ้นคนส่วนใหญ่รอด แล้วคนส่วนใหญ่ที่ไม่รอดทำไงแล้วคนส่วนน้อยที่ไม่รอดทำไงโค้ชเดินเข้าไปคุยไง ถูกไหมอย่างที่บอกมาตรการมันกวาดโดนไม่ทุกคนหรอกเพราะฉะนั้นถ้ากูไม่โดนไม่โดนกูไม่โดนกูกูต้องเข้าแบงค์แล้วไงกูต้องโทรเข้าแบงค์แล้วกูต้องแวะไปแบงค์หน่อย ถูกไหมกูขอคุยหน่อยว่าที่มึงมีทั้งหมดเนี่ยไม่เข้าช่องกูเลย กูทำไงได้บ้างถูกไหมแล้วกูไม่ไหวแล้วจริงๆนะมึง ถูกไหมแล้วบอกเขาไปเลย แบไต๋ช่วงนี้แบไต๋แล้ว ไม่ต้องมากันไม่ต้องมาปิด โอเคไหม ออมสินมันพักทั้งต้นและดอกไม่ใช่เหรอครับ พักดอกคือไม่จ่ายดอกครับแต่คิดดอกครับ คุณลองคุยในแต่ละที่ให้ดีแล้วกันนะคุณลองคุยในแต่ละที่ให้ดีแล้วกันนะ ถ้าเกิดว่าไม่ต้องจ่ายดอกแล้วคนนี้เขายังจ่ายปกติบางคนเขายังจ่ายปกติอยู่อะทำยังไงฮะ แบงก์ออมสินอาจจะทำได้ คุณลองคุยดูแล้วกันอาจจะเป็นแบงก์รัฐก็เลยทำได้หรือเปล่าผมไม่แน่ใจ เนาะ แต่ผมเนี่ยเป็นคนหนึ่งเลยว่าพอมีเงื่อนไขอะไรปุ๊บผมมีสินเชื่อกับที่ไหนผมจะถาม ถ้าเรื่องอย่างนี้แล้วคิดยังไงต่อ ถ้ามันมีคนสองทางให้เลือกแบบเนี้ย ทำไมดอกเบี้ยเขาจะไม่คิดล่ะครับเพราะมันมีต้นทุนของเงินทุน อย่างน้อยที่สุดธนาคารก็เอาเงินฝาก มาให้คุณกู้ เขามีค่าใช้จ่าย ถ้าทุกคนไม่ต้องจ่ายเลยเขาอยู่ยังไงฮะ คุยกับเขา โอเคไหม ถูกไหมฮะผมไม่ได้บอกว่ามันเป็นวิธีที่ใช้ไม่ได้ผมบอกว่ามันเป็นถ้าตอนนี้โจทย์ของคุณคืออะไรผมต้องถามกลับมาก่อนแล้วก็อย่าไปแบบฟังผ่านๆนะ ฟังผ่านๆไม่เอานะฟังให้เข้าใจ ลองไปถามให้ดี ผมก็ไม่รู้ว่าแต่ละที่มีเงื่อนไขอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่า ถูกไหมฮะก็ถ้าเกิดแบงค์หนึ่งมีเงื่อนไขทั้งสองเงื่อนไขคำถามทำไมคนคนหนึ่งยังต้องส่งดอกเบี้ยอยู่ แล้วคนคนหนึ่งหยุดจ่ายไปต้อง3 เดือน6 เดือนแล้วไม่ต้องจ่ายดอกเบี้ยเลยเหรอ ถ้ามี2อย่างแบบนี้ทำไมไม่ให้เลือกแบบนี้เลยเล่า ถูกไหมแล้วถ้ามีแบบเดียวให้เลือกไม่มีดอกเบี้ยเลยเหรอ หลังจากนี้จะไม่มีดอกเบี้ยเลยใช่ไหม ไม่คิดดอกเบี้ยเลยแน่หรือเปล่าไปถามดูดีๆไปถามดูดีๆ ใช่เขาจะดอกเบี้ยไปรวม เขาจะดอกเบี้ยไปรวมก็ไอคนนี้ก็ยังจ่ายดอกอยู่เนี่ยฮะ ถูกไหมอย่างไอคนเนี้ยสมมติเอาดอกอย่างเลขนี้นะ 15,000 15,000 15,000 อ๋อคนนี้ไม่ต้องจ่ายเลยเหรอฮะ เขาจะเอา 15,000 15,000 15,000 ก็คือ 45,000 ไปอยู่ข้างหลังครับแล้วก็ทยอยใส่เข้าไปในงวดของคุณ คุณอาจจะไม่ต้องจ่ายงวดเพิ่ม นึกภาพออกไหมพอเดือนที่7ปุ๊บคุณก็ต้องจ่าย 18,000 เหมือนเดิมแต่ 18,000 คุณจะตัดดอกแต่ขอเคลียร์ดอกเก่าก่อน ให้ดอกเก่าหมดก่อนถึงจะเริ่มตัดต้น โอเคไหมฮะ ผมถึงบอกเลยว่ามาตรการคุณไม่จำเป็นก็ไม่ต้องใช้อ่ะไม่ได้ดีหรอกทุกคนนี่พูดกำลังพูดเรื่องจริงอยู่ ถูกไหม แต่ผมไม่ได้บอกว่ามันไม่ดีไงก็คือถ้าเราไม่ไหว เนี่ยเนาะเราก็พักไปก่อนนะผมวาดรูปเป็นอย่างนี้ให้ดูก็ได้ สมมุติคุณไม่ใช่ดอกแรงอย่างเมื่อกี้ก็ได้สมมติคุณเป็นคนส่งประเภท สมมุตินะค่างวดเนาะ18,000นะแล้วกลับกันเพราะว่าคุณได้นะคุณเสียดอกเบี้ยไม่เยอะ คุณเสียดอกเบี้ย 5,000 นะผมใช้ตัวเลขนี้แล้วกันเนาะแล้วเงินต้น นะฮะที่คุณต้องจ่ายเป็นประจำทุกเดือนก็คือ13,000อย่างเงี้ย คุณจะหยุดจ่ายเฉพาะตัวนี้ก็ได้เพราะว่า 13,000 ตัวนี้ถ้าคุณไม่จ่ายไม่ตัดมันไปเลยเนอะคุณมีเงินหนี้คงค้างเท่าไหร่ล่ะ ถูกไหมฮะหนี้คงค้างของคุณเนี่ยคือตัวเอามาคิดดอกเบี้ยตัวนี้ถ้าคุณไม่ตัดมันเลยก็ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ถ้าคุณเลือกแบบอะไรฮะเลื่อนการจ่ายสมมตินะสมมติว่าเลื่อนจ่าย ต้นบวกดอก3 เดือน ถูกไหม เดือนที่1ถูกไหมฮะ ต้นไม่จ่ายไม่เป็นไร ต้นไม่จ่ายก็คือต้นก็ไม่ตัดข้างบนนะหนี้คงค้างก็ยังสูงอยู่ก็เอามาคำนวณตัวนี้ เดือนที่1ดอกไม่จ่าย 5,000 ก็ได้เดือนที่2 5,000 ก็ไม่ต้องจ่ายเดือนที่3ทุกอย่างสงบก็ 5,000 เหมือนเดิม ไม่เป็นไร เดือนที่4หมดเงื่อนไขแล้วคุณส่งเท่าไหร่ ค่างวดคุณก็ 18,000 เหมือนเดิมนะครับเขาก็ไม่เพิ่มค่างวดให้คุณหรอก แล้วมันจะตัดดอกเท่าไหร่ ก็ทีเนี้ยอยู่ที่ตรงนี้เขาจะมาคุยเกลี่ยคุณแล้ว เอาอย่างนี้ไหมล่ะถ้าอย่างนี้ก็คือตัดดอกเดือนละ 10,000 ความหมายก็คือดอกของเดือนที่4ก็ต้องจ่ายอยู่แล้ว 5,000 แล้วก็เอาดอกเดือนที่1ตัวนี้หายไป 5,000 หรือจะเกลี่ยยังไงก็ได้ครับแล้วก็ตัดต้นแค่ 8,000 พอเคปะ คุยกันแบบจริงใจแฟงๆเอาเข้าใจแล้วก็แบบถูกไหมจะได้จัดการได้ ผมไม่ได้บอกว่ามันไม่ดีเพราะในวันนี้เราไม่มีรายได้กันบางคนไม่มีรายได้คนที่เขาไม่มีรายได้ เขาอาจจะจำเป็นต้องใช้การเลื่อนจ่ายทั้งต้นทั้งดอกไปก่อนก็ได้ แล้วเดี๋ยวดอกที่พักมันไปอยู่เดือนที่4หรือไปอยู่เดือนที่7ผมไม่รู้อยู่ที่ว่าคุณเลื่อน3เดือนหรือเลื่อน6เดือน แต่ถึงตรงนั้น ถ้าไม่ไหวก็เจรจาได้อีก ผมก็ยังยืนยันว่าเราเข้าไปเจรจาว่าเฮ้ย ใส่อย่างนี้ไม่ไหวค่อยๆทยอยใส่เดือนละ 1,000 2,000 ดีกว่าไหม โอเคป่ะฮะ คือเราต้องมีความจำเรามีความจำเป็นมากจะต้องรู้เรื่องเงินอย่างจริงจังนะครับ ไม่งั้นเราจะรู้สึกสบายเนาะ ถ้าเกิดว่าคุณเลื่อนแล้วคุณไม่ต้องจ่ายก้อนนี้อ้าวแล้วคนที่เขาจ่ายตอนนี้เขายังจ่ายเต็มๆอยู่ฮะ 18,000 เต็มๆได้อะ เนอะไหม เขาทำไปทำไมอะ ถูกไหมฮะ แค่นี้แหละนะครับวันนี้อยากให้เห็นภาพแค่นี้แล้วก็เข้าใจ ไม่ได้บอกว่ามาตรการไม่ดี เขาไม่ได้ช่วยทำให้คุณรวยขึ้นหรืออะไรแต่เขาช่วยแค่ว่าวันนี้ใครสภาพคล่องไม่ดีเขามีทางเลือกให้แค่นั้นเอง นะฮะเพราะถ้าเราเข้าใจโลกการเงินทั้งหมดเราจะเริ่มคิดถูกไหมเราจะเริ่มระมัดระวังเราจะเริ่มระแวดระวังมากขึ้น นะครับ โอเคไหม ลดเอาไว้วันหลัง เนอะแต่ให้เห็นภาพตอนนี้ก่อนว่าที่พวกเราเจอสินเชื่ออยู่เราเจออะไร โอเคไหมฮะผมถึงบอกว่าไม่ว่าจำเป็นมาตรการอะไรเนี่ยคุณคุยกันก่อนคุยกับเขาก่อน ว่าเดี๋ยวนะถ้าผมทำอย่างนี้ แล้วดอกเบี้ยมันจะมีระหว่างเดือนไหมเพราะว่าคุณเนี่ยในฐานะธนาคารยังไงก็จะคิดดอกเบี้ยอยู่แล้วอะ เพราะคุณมีเงินต้นค้างเขาไว้อะ ยังไงก็ต้องคิดดอกเบี้ยครับ อือฮึ โอเคไหมครับ งั้นนะแต่ผมอย่างที่ผมบอกนะผมไม่ได้บอกว่าของเขาดีไม่ดี นะครับวิเคราะห์หุ้น LH หน่อยครับไม่ได้ซื้อครับไม่ได้ซื้อขออนุญาตไม่วิเคราะห์นะครับ ทำไมไม่วิเคราะห์เองล่ะฮะ ทำไมฮะเนอะ ผมพูดถึงการแนวทางการวิเคราะห์ด้วยคำถาม5ข้อไปแล้วครับก่อนหน้านี้ฮะ อย่าให้คนอื่นวิเคราะห์ให้เลยครับ บอกได้เลยนะครับแม้กระทั่งเซียนที่คุณจะรักจะชอบจะเชียร์เขาอะ เขามีมุมมองในการเทคความเสี่ยงไม่เหมือนคุณแค่นี้คุณกับเขาก็คนละเรื่องแล้ว สายป่านของเงินของคุณกับเขาไม่เท่ากันก็คนละเรื่องแล้ว ถูกไหมเขารู้จักและเข้าใจเขาเข้าพร้อมคุณแต่ออกไม่พร้อมคุณเขาบอกคุณตอนเข้าคุณจะได้ช่วยกันมาดันราคาวันที่เขาออกเขาไม่โทรบอกคุณหรอกนะฮะ ถูกไหมเพราะฉะนั้นศึกษาเองเถอะครับ ผมอยากจะบอกว่าเนี่ยมันควรจะเอาความรู้เรื่องดอกเบี้ยพวกนี้เอาความรู้เรื่องการลงทุนพวกนี้ไปสอนตั้งแต่ตอนที่ยังเป็นเด็กมัธยมอยู่ ถูกไหมแล้วเราจะได้รู้ว่าอ๋อเพราะเราโตขึ้นไปเราจะเจอเรื่องพวกนี้มหาวิทยาลัยเราต้องเดี๋ยวเราเรียนจบแล้วเราจะเจอเรื่องพวกนี้เราลงทุนเราต้องลงทุนเองได้เป็นตัดสินใจเองได้เป็นเพราะต้องตัดสินใจเองไม่เป็นคุณถึงถูกหลอกกันนะฮะ เราถึงถูกหลอกกันไงว่าถูกไหม วันนี้เซียนสักคนหนึ่งมันจะปั่นมันปั่นง่ายจะตายถูกไหมมันก็บิ้วเลยบอกว่าถ้าคนตามผมเยอะๆแล้วผมบอกพรุ่งนี้ผมจะเข้าตัวหนึ่งอะ ซึ่งมันเป็นของที่ผมเก็บไว้แล้วผมจะขายออกง่ายจะตาย ถูกไหมฮะผมไล่ราคากันแต่คนไม่รู้เรื่องหน่อยก็ไปแล้วเราไม่พูดถึงเรื่องปั่นแล้วกันเนาะมันไร้สาระ แต่ผมบอกว่ามันอันตรายมากที่คุณไม่รู้ ใช่ไหมเพราะฉะนั้นผมถึงบอกให้ว่า คุณมาติดตามเพจเนี้ยแล้วคุณนะหรือ YouTube เนี้ยแล้วคุณเจอสิ่งที่มันไม่ถูกใจไม่สบอารมณ์คุณผมไม่ว่าอะไรเนะคุณไปหาที่ที่คุณถูกใจแล้วกันคนที่บอกคุณแล้วว่าซื้อได้ขายทันทีถูกไหมกับคนที่ถามหาอะไรก็ไม่บอกถูกไหมแล้วก็มานั่งอธิบายให้ฟังแบบเนี้ยเพราะว่าวันนี้อยากให้คุณกดเป็นแล้วก็เข้าใจเอากูรู้แล้ว แม่งเป็นอย่างนี้นี่เอง ถูกไหม งั้นเวลาที่ประกาศให้ทำให้ทุกคนน่ะผมบอกว่าเลื่อนให้ทุกคนน่ะมันอาจจะไม่ดีสำหรับทุกคนเขาก็ได้อะ เพราะเขาบอกว่าเขาก็อาจจะอยากจ่ายของเขาปกติก็ได้นะ ถูกไหมหรือว่าเขาบอกว่าถ้า 5,000 ทุกเดือนกูจ่ายดอกเบี้ยไปก่อนก็ได้เพราะเดี๋ยวกูรู้กูต้องไปจ่ายข้างหลังอยู่ดี เขาก็อาจจะเป็นไงฮะคุยไปก่อนแล้วก็ได้ว่างั้นกูจ่ายแต่ดอกแล้วกันจ่ายดอกก่อนแล้วกันพักต้นอย่างนั้นกูก็เก็บ13,000ไว้กิน อะไรแบบเนี้ย เห็นไหมฮะ นะก็เจอเป็นประจำทุกวันแบบนี้นะฮะแล้วก็เอาเรื่องความรู้มาคุยดีกว่า นะครับ รีไฟแนนซ์แล้วราคาตอนไถ่ถอนต่ำกว่านี้ที่มีอยู่ มันประหลาดเนอะแสดงว่าคุณซื้อแพงมาครับ พูดตรงๆง่ายๆ คุณซื้อเกินราคา นะครับชัดเจนครับโค้ชทวนสมการความชิบหาย ไม่รู้บวกโลภบวกมักง่าย คือชิบหาย โอเคไหมฮะขอบคุณน้องๆนะครับทุกคนที่มาช่วยตอบนะครับวันนี้ผมคิดว่าน่าจะได้มุมมองอะไรไปบ้างแล้วก็อยากจะให้เข้าใจจริงๆ ทุกเรื่องที่เป็นเรื่องเงินไม่เอาประเภทที่ว่าฟังเขามาแล้วว่าเขาทำอย่างนี้เราก็ทำด้วยเพราะ เงื่อนไขแต่ละเงื่อนไขไม่ได้ดีสำหรับคนทุกคน ถูกไหมฮะแบบไหนที่ดีสุดสำหรับเราเราต้องพยายามทำความเข้าใจ ผมไม่รู้นะครับว่า ไม่อยากจะใช้คำแบบนี้ว่า ทำไมเราทำอะไรให้มันไม่ดีแล้วก็เนาะ เรียกว่าทำอะไรให้มันยุ่งยากคนจะได้ไม่ต้องพยายาม นะครับ ทำไมลองกดเครื่องคิดเลขยอดกู้บวกดอกเบี้ยจำนวนปีไม่ตรงครับ คุณคิดแบบลดต้นลดดอกหรือเปล่าครับ อันนี้แบบลดต้นลดดอกครับ นะถ้าลดต้นลดดอกคุณต้องตรงครับ ต้องตรงฮะนะฮะ นะต้องเป็นแบบลดต้นลดดอกนะฮะโอเคไหม แต่ตัวเลขนี้ไม่เกี่ยวนะครับตัวเลขนี้ผมยกเมฆขึ้นมานะเพื่อให้เห็นตัวเลขและจะอธิบายวิธีการผ่อนนะครับ โอเคนะครับก็เดี๋ยวมีโอกาสพรุ่งนี้นะครับ นะเห็นได้ผมคุยเรื่องการจัดการ การเงินในช่วงวิกฤตโควิดไปเยอะแล้วนะครับแต่ว่าพรุ่งนี้ <coughs> ผมเชื่อว่ามีบางคนเริ่มไม่บางคนเนี่ยฟังแล้วก็เอาไปทำได้บางคนเอาไปฟังแล้วทำไม่ได้พรุ่งนี้ก็จะเล่าให้ฟังนะพรุ่งนี้ก็จะมีสไลด์มาให้ดูกันนะว่าอ๋อมันต้องจัดแบบนี้ทำงบการเงินมันคือแบบนี้ เห็นไหมเราจะได้เห็นว่าจะเกิดอะไรกับชีวิตแล้วเรามาวางแผนการเงินไป3 ปี3 เดือน 6 เดือนผมไม่รู้ว่าโควิดจะอยู่กับเรานานแค่ไหนแต่รับประกันได้เลยว่าวิกฤตเศรษฐกิจอยู่กับเรานานกว่านั้นแน่นอนนะครับก็เป็นกำลังใจทุกคนนะครับแล้วก็ มีสติ นะฮะมีสตินะครับแล้วก็ช่วงนี้นะครับขอนิดนึงเนาะอยู่บ้านกันนะฮะ ดูแลสุขภาพกันเยอะๆนะครับดูแลสุขภาพกันเยอะๆช่วยกันนะครับช่วยคุณหมอหน่อยนะฮะคุณหมอเขาเหนื่อยนะฮะแล้วก็พวกเราแม่งช่วยชาติได้โคตรสบายมากเลยเขาช่วยชาตินี่เขาต้องเอาตัวไปเสี่ยงนะคุณหมอกับพวกพยาบาลและ นะบุคลากรทางการแพทย์พวกเรานี่ช่วยชาติง่ายมากนะฮะ นั่งหาของกินสามมื้ออยู่ที่บ้านนะฮะก่อนนอนมีรอบ midnight อีกนะฮะอ้วนกันฉุเลย นะฮะเรามาอ้วนช่วยชาติกันนะครับอยู่บ้าน <laughs> อยู่บ้านเนอะดูอย่างเงี้ยสบายเนี่ยเดี๋ยวจบอันนี้ก็ดูซีรีส์กันต่อนะฮะเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับพรุ่งนี้เราเจอกันนะครับก็มาเรียนเรื่องการเงินกันแบบง่ายๆสบายๆแบบนี้เป็นประจำทุกวันนะครับนะฮะดุบ้างอะไรบ้างไม่มีอะไรเลยครับอยากจะเตือนสติพวกเราทุกคนว่าเรื่องแบบนี้อย่าฝากไว้ที่ใคร อย่าเอาการตัดสินใจทางการเงิน นะครับการตัดสินใจซื้อการตัดสินใจกู้การตัดสินใจลงทุน ทุกๆอย่าง เราต้องตัดสินใจได้ด้วยเราเองด้วยตัวเราเองภายใต้ความรับผิดชอบทางการเงินความรู้และก็วินัยทางการเงินนะครับพบกันใหม่พรุ่งนี้วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ